ข้างหน้าคือตกนะ
ตกสายลุง
อ๋ออันนู้นสายฝนอันนี้สายลุง
น้ำตกเยอะมาก
อืม
ถ้าเราไม่มาเราก็ไม่รู้ใช่ไหมตรงนี้
ใช่
ถ้าเราไม่ได้มานั่งเรือตรงนี้
มันต้องล่องเรือน้ำตกมันเยอะ ตกสายลุง
เอาผู้โดยสารจับดีๆ
ต้น
จับดี
จับเชือกไว้จับเชือกไว้
เอาผู้โดยสารจับดีๆนะครับ
นี่น้ำตก
เปียก เปียก
โอ้ยโอ้โอ้ ผ่านเลย
ๆเชื่อแล้วว่าเขา
สวย
นี่มันไม่มี
อุ้ย มันมีฝุ่นลุง
อ๋อถ้ามองจากนี่ไปมันจะเห็นเป็นลุง
อ๋อมันจะเป็นลุงอ๋อนี่น้ำตกสายลุง
จอดเรืออยู่ข้างบน
อืม
จอดถ่ายรูปกันอยู่
อ๋อ ทำไมเขาเอาไม้ไปใส่ไว้อย่างนั้น หรือมันลอยมา
พวกที่เรา
ไม่น่าจะ
มาผูกพวกเอาไปผูกเบ็ด
รากไม้หรือเปล่า
ตอนนี้เป็น
ใช่ไหมเชือกเอาไม้ไปเสียบนั่นคือพวกเอาเบ็ดไปผูกไหม พวกที่เขาจะผูกสายเบ็ดอะไรพวกนี้
อืม
อ๋อ
เขาคือเอาไม้เสียบไว้
ตกปลาเนอะ
ไม้ไว้แล้ว
ตกปลาในคลอง
นี่
นั่งเรือมาตกปลาถึงนี่เลยเหรอ
อืม
เขาใส่ทิ้งไว้ตอนวันตอนเย็นอย่างเงี้ยเช้าเขาก็มาใส่ เรืออยู่ปล่อยคน แต่นี่เรามาสายมันสังเกตไปหมดแล้ว
นี่สมัยก่อนเขาก็ล่องเรือหาปลากัน
อ๋อ
แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ได้เรือมันไม่ลง
อ๋อ มากเลยนี่
พวกมึงอะสนุกกันจังไอ้กลัวพายขาสั่นอยู่
แขนจะหลุดแล้ว
แต่ว่า
ดูแกเอาเชือกผูกแขนแกไว้
น้ำมันเยอะอะ
หัวกับท้ายแล้ว
ไม่น้ำมันเยอะไง
มองกันใช่ไหมบางคนหัวก็บังคับหัวท้ายก็บังคับท้ายอย่างนี้
น้ำมันแรงด้วย น้ำวน
ถ้าคิดดูธรรมดา3 ชั่วโมงอันนี้ชั่วโมงเดียวถึงอะ
น้ำแรง
กางเกงใครเมาด้วย
ฮะ
เอา
กางเกงใครเมาด้วยนะ
ใครลืมไหมวะ
กางเกงใครเมาด้วย
โอ้แสดงว่าเวลาน้ำเยอะนั้นขึ้นถึงนั่นน่ะนะ
โอ้ ตรงนี้น่ากลัวเว้ย
ข้างล่างมีก้อนหินนะ
ดีกูไม่รักเรือเข้ามาเมื่อกี้
อ๋อ
เขาไม่ได้พายเรือมา
นึกว่าลวงพึ่ง
น้องบุหรี่เนี่ยเอาไว้ไหน
ถือไว้
อ๋อ
โอ้
สวยนะ
ฝั่งขวามือจะมีน้ำตก
โน่นน้ำตก
ฮะ
อ๋อนี่มันน้ำตกอยู่
อ๋อ
เดี๋ยวน้ำตกแล้วน้ำตกแรกน้ำตกแรก
อันนี้เขาเรียกน้ำตกอะไรครับ
ไม่มีชื่อ
น้ำตกอะไร
อ๋อ ไม่มีชื่อ
จะมีช่วงหน้าฝน
อ๋อ มีเฉพาะหน้าฝน
ปัญญา
เธอเรียกฉันดูทำไม